ตัวนี้ก็มีกินเสร็จแล้วที่ที่ห้า
ดูครับ ดูน้ำครับ เอางานเข้าเข้าท่อครับ จบเลยครับบูน
เออ <laughs> โอ้โหเป็นไงครับ ดูดูดู ดูขนาดครับดูขนาด อย่าให้หลุดนะมึงเฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่น อะไรวะ เออเกี่ยวกิ่งลิดลิดเอา gripper มาช่วยมันก่อน โอ้บึ้มเลยครับบึ้มบึ้มบึ้ม ขาปากโอ้ย เห็นไหมครับ gripper เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว อย่าขันมากเพราะเดี๋ยวกระโดดแล้วแม่งหลุด อ่ะดูจัดการก้มลงเลย
มีปลาโลก้นบ่ออยู่ประมาณสองร้อย ปลาโลโลกว่า ประมาณสองร้อยกว่า
อ่ะโอ้ยอย่าละหึม อ่ะมา
ดูขนาดไซส์ครับ
เออ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆบ่อ บ่อจะเป็นงี้นะครับ นี่เทสเล่นๆขำๆนะ ทุกคนคงจำได้นะครับบ่อนี้ เฮ้ยอย่าใจเย็นครับ
ปลาพริกแรกอ่ะพี่ปลาสี่ร้อยอ่ะ
อ่ะโอเคเรียบร้อย ปลดปล่อยครับปลดปล่อยปลดปล่อย
เดี๋ยวนะครับหาครีมก่อนครับ
ปลากระโจกว่าหมดแล้ว